ครับ ตอนนี้นั่งประจำการหน้าที่นะครับ หน้าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เพื่อเตรียม ให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนจะพูดต่อต้องบอกว่าการพูดครั้งนี้ของผมนะครับ ไม่ได้หมายถึงประเทศใด ๆ นะครับ แต่หมายถึงประเทศกอไก่แน่นะครับ หมายถึงประเทศกอไก่ ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ใช่สลิ่มนะครับ แล้วก็เป็น ignorance นะครับ คือไม่ค่อยให้ความสนใจในเรื่องของการเมืองมากเท่าไหร่นัก แต่ว่าถึงเวลาเลือกตั้งนั้นผมก็จะไปเลือกตั้งนะครับ ทีนี้เราอยากจะมาแนะนำนะครับ คนที่ บอกว่าตัวเอง ไม่ใช่สลิ่ม นะครับ ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้น ควรจะ ทำอย่างไรดี ครั้งที่จะมาถึงเนี่ยนะฮะ ก็คือว่า สลิ่มเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มคนชั้นกลางนะครับ ที่มีการศึกษาแล้วก็อยู่ในเมืองนะฮะ สลิ่มจะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าจะถือว่าตัวเองเนี่ยนะครับเหนือกว่าคนอื่น ทั้งในเรื่องของสถานะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสติปัญญา จึงทำให้มีสลิ่มบางคนนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าใครที่จะเลือกตั้งนะฮะควรจะมีการสอบข้อเขียนก่อนว่าเข้าใจเรื่องของทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของสลิ่มนะที่เขา เรียกว่าสลิ่มเนี่ยลึกๆจะไม่ยอมรับ คะแนนเสียงนะครับของคนที่ไม่ใช่ชนชั้นกลางของตัวเองหรือคนที่ ด้อยกว่าตัวเองนะฮะหรือชาวบ้านธรรมดานะครับ มีการเปรียบเทียบคิดว่าตัวเองสูงกว่าคนอื่น คะแนนเสียงตัวเองเนี่ยหนึ่งเสียงมีค่ากว่าคะแนนเสียงของ คนจนหรือชาวบ้านทั่วไป อันนี้ก็เป็นแนวความคิดหลักของสลิ่ม แล้วก็สลิ่มจะคิดว่าตัวเองเป็นคนดีนะฮะเป็นคนดีกว่าคนอื่น เป็นคนดีกว่าคนอื่น ทั้งในด้านของความคิด เป็นคนดีกว่าคนอื่น ทั้งในด้านของทางเศรษฐกิจนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สลิ่มกลัวมากที่สุดนะฮะคือการเทคะแนนครับ การเทคะแนนแล้วก็อยากจะให้คนที่คิดว่าตนเองไม่ใช่สลิ่มนะฮะ ใช้วิธีการเลือกตั้งแบบเทคะแนนนะครับ คือผมดู พรรคการเมืองต่างๆ ที่เขาประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีอย่างเงี้ยนะฮะ หนึ่งคือเป็นสลิ่ม อันนี้คือเป็นสลิ่มนะครับ อยู่ขั้วนี้นะฮะ แล้วก็จะมีพรรคกลางๆนะฮะที่ไม่ได้พูดว่าตัวเองเป็นสลิ่ม แต่ชูนโยบายเรื่องของปากท้องขึ้นมานะฮะ อันนี้สลิ่มนะครับ อันนี้กลางๆนะฮะไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นสลิ่มหรือไม่ใช่สลิ่ม แล้วก็จะมีพรรคที่สามนะฮะพรรคที่สามพรรคเนี้ย ประกาศตนเองว่าไม่ใช่สลิ่ม แล้วก็ เขาเรียกว่าอยู่คนละขั้วกับสลิ่ม มีนโยบายทางการเมืองที่เป็นลักษณะก้าวหน้าแล้ว ต้องการที่จะปฏิรูปนะฮะประเทศเลยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกนะครับถ้าจะเลือกสำหรับคนที่ไม่ใช่สลิ่มนะครับ ไม่ต้องไปสนใจพรรคที่เป็นกลางๆเลยนะครับให้สุดขั้วไปเลย ให้คุณสุดขั้วไปเลยว่าเลือกพรรคที่ไม่ใช่สลิ่ม แล้วก็เทคะแนนไปให้พรรคที่ไม่ใช่สลิ่มเลย เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สมมุติว่าพรรคที่ไม่ใช่สลิ่มนั้นเขาได้คะแนน ในการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะฮะจนสามารถเป็นแกนนำในการ จัดตั้งนะครับรัฐบาลได้ เราก็จะได้รู้ว่าแนวคิดในแบบที่แตกต่างออกไปนะฮะจากพรรคที่เป็นสลิ่มนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แนวคิดเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แนวคิดเรื่องของการปฏิรูป เรื่องต่างๆทางการเมืองของพรรคที่ไม่ใช่สลิ่มเนี่ยดูซิว่าเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหนและจะทำอย่างไรนะครับ ก็น่าจับตาดูนะฮะซึ่งผมเองก็ ไม่คิดหรอกว่าเขาจะทำได้ ตามนโยบายที่เขาให้มาเพราะว่า ในเมืองกอไก่ในประเทศกอไก่เนี่ยมีความสลับซับซ้อนทางด้านชนชั้นเนี่ยมากทีเดียว แล้วก็มีคนที่จะต้อง เสียประโยชน์นะฮะจากการที่คนไม่เป็นสลิ่มเนี่ยเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีฐานะแล้วก็กลุ่มทรัพยากรของ ประเทศกอไก่นี้ นะครับก็สรุปนะฮะ แนะนำว่าคนที่ไม่ใช่สลิ่มนะครับจะเลือกตั้งนะฮะไม่ต้องไปสนใจบุคคลเลยนะฮะว่าในเขตพื้นที่คุณเนี่ยใครเขาลงสมัคร ให้เลือกพรรคที่ไม่ใช่สลิ่มสุดโต่งไปเลย นะครับ จะซ้ายหรือขวาเอาให้ชัดเจนสุดโต่งไปเลยนะครับ ส่วนพรรคที่เป็นกลางๆไม่ต้องไปสนใจเลยนะฮะไม่ต้องฟังนโยบายไม่ต้องฟังอะไรเลยเลือก สุดขั้วไปเลย <laughs> แบบนี้ฮะ บ้านเมืองถึงน่าจะอาจจะนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ขอบคุณมากครับ